ทิ้เที่ยวเราดูวครับจัดทิปหมูให้เฮงอีกแล้วครับผมแฟนๆครับวันนี้เฮียซงไม่ได้จัดทิปคนเดียวนะครับเฮียซงเชิญอาจารย์มงคลรอดเที่ยงทำหมอดูไฮโซเดินทางไปกับผมด้วยสวัสดีครับผมอาจารย์ครับผมอาจารย์ครับต้องบอกเลยนะครับว่าโอ้โหมีคนเนี่ยติดตามเป็นเอฟซีอาจารย์มากมายนะครับทางหนังสือพิมพ์ที่อาจารย์เขียนผมก็เลยต้องเชิญอาจารย์มงคลเนี่ย ร่วมทิป V.I.P. ของผมครับครั้งนี้อาจารย์ครับเราจะเดินทางไปที่มากเกา๊าฮ่องกง3วันของคืนจบเฮงเฮงเฮงไปเลยครับ<ๆ>ผมยอ<า>ไปที่แรกครับมากเก๊าเวลาอาจารย์มงคลท่างว่าไปมากเก๊า จะพาไปมุมที่ไหนครับอาจารย์เราต้องไปที่เก่าแก่ที่สุดเลยนะครับวัดอาม่าเพราะว่าเป็นมรดกโลกไปแล้วอ่ะนะครับใช่นะครับไปไหว้ขอพรอาม่าทําพิธีขออะไรครับอาจารย์แน่นอนครับเราก็ต้องไปขอความร่ารวยทรินี้ไปขอให้ร่ำรวยที่บาอามาเงินทองไหลมาเทมาถูกต้องแต่ที่สาคัญอาจารย์ขอพรเสร็จแล้วเราต้องไปทําพิธีจุดทูปอะไรถูกเขาเรียกว่าจุดทูปขดอ๋อที่อยู่บนหัวเราถูกต้องโอ้โหมวนมวมวมวแล้วทูบนี้กว่าจะหมดนะ 30วันโชคลาภดวงเฮงตลอดป็นเดือนน่ยนอ,นอกจากนั้นเราจะพาคุณไปถ่ายรูปก,กับโบสถ์เซนปอลนะครับที่เป็นกำแพงโบสถ์นะครับเ,ออเราจะไปถ่ายภาพที่นั่นนะครับแล้วนอกจากนั้นเราก็จะพาคุณไปเที่ยวให้ทั่วย่านนั้นจะมีจัตุรัสเซเนโรสแวรตึกนะครับบ้านเรือนเนี่ยอายุเป็นร้อยร้อยปีทังนั้นไปชมความสวยงามของหมากานอกจากนั้นครับเราต้องเดินทางครับล่องเรือนะครับโดยเรือเฟอร์รี่นะครับ จากมาเก๊ากลับมามูกันต่อที่ฮ่องกงครับอาจารย์มงคลจะพาไปมูที่ไหนครับแน่นอนเลยครับต้องเป็นวัดแชรตกงหิวอ่าดัาางมากวัดนี้ชุดนักรบโบราณย<ช>ืนนะตั้งตง่านแล้วก็มีดาบไร้แพ้หรือว่าสิ่งต่างคือดาบนี้ควักออกมาแล้วแต่ทุกคนจะต้อง ตะลึงต้องกลัวเพราะว่าวัดนี้มีสัญลักษณ์ของจังหันเขาเรียกว่าชนะเกือบเตี้ยเสมือนกับผู้ชนะสิ็ทิศเลยอ่ะถูกต้องอาจารย์จะพาไปทําพิธีที่นี่ใช่ครับไปขออะไรครับก็คือหนึ่งหน้าที่การงานการงานเงินเงินขอรองลูกอีกขอลูกก็ได้วิธีการของอาจารย์เนี่ยก็คือจะไปทําพิธีทุกจุดเลยใช่ไหมถูกต้องครับอีกที่หนึ่งครับที่อาจารย์จะพาไปมูนั่นก็คือที่วัด เจ้าแม่กวนอิมฮองฮำคือวัดเนี้เขาจะไม่เหมือนวัดที่ไหนนะครับเพราะว่าเขาเป็นอะไรที่เป็นสไตล์ที่เราต้องไปกู้เราต้องไปกู้เงินเงินจ้าที่นี่เขาเป็นเทคนิคที่คุณจะต้องเขียนใบนะครับอู้ เหมือนธนาคารเลยเขียนชื่อเข,เขียนชื่อ,อเลยนสุแล้วคุณก็ใส่จํานวนเงินไปเลยคนประสบความสําเร็จแสดงว่าเราจะได้กลับไปครั้งนั่นคือเรารวยเรานําการเงินการทอไปใช้ท่านไปใช้ก็คือง่ายๆก็คือพิธีของเรานําตัวไปหาท่านอีกทีไปกราบไหว้แล้วเพื่ออะไร ผู้ใหม่อีกผู้ใหม่ถ <pale. S 2> ูกเออก็เรียกว่ารวยไม่มีสิ้นสุดถูกต้องมห้เห็นเรียบร้อยแล้วครับโปรแกรมของผมก็ต้องจะต้องพาไปทานอาหารครับผมแล้วก็ต้องนอนโรงแรมที่ดีทริปนี้เรานอนสีดาวนะครับารย์ครับผมโรงแรมที่ตั้งอยู่ย่านกิมชาตูเลยนะถือว <your> ่าเป็นโรงแรมที่ใจกลางเมืองเลยคุณสามารถเดินลงมาช็อปปิ้งยามกัาขัา่นกางคืนอยากจะกินอะไรต่างหากนอกจากที่ทัวร์จัดให้ก็สามารถรับประทานได้เลยถูกต้องเลยเล่หนึ่งมื้อครับที่ผมจะพาแฟนขับผมผมไปอร่อยกั ชุมชนหมู่บ้านชาวมงรีหยมุนนะครับอาจารย์<อ>เป็นแหล่งที่หาปูหาของทะเลหนึ่งมือใหญ่กับชุมชนนี้หมู่บ้านชาวมงรียมุนครับ <S <S ทริปนี้ครับผมครับเนยซองได้งขงร,งร่วมกับอาจารย์มงคลนะครับทั้งหมด3วัน2อคืนนะครับอาจารย์เดินทางวันที่20 2 1 22กรกฎาคมในราคา29,900บาทเที่ยวแบบ e x c l u s ค v ู สัมผัสอาจารย์มงคลได้ทุกวันว,ว่างๆก็ให้อาจารย์ดูหมอให้ก็ได้ถ<อ>ูกต้องเลยครับนี่แหละครับผมิสัญญาเลยนะครับ คุณแบมือมาผมจะทําหน้าที่อาจารย์คลรอดทิ้งทํให้คุณได้แบบเข้าใจชีวิตเลยว่าเป็นอย่างไรอาอไปกันเลย<อ>ช่วงที่รอเครื่องอใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ใครสนใจร่วมทิปนะครับรับจํานวนจํากัดเท่านั้นนะครับรีบติดต่อจองเข้ามาทาง l i น์แอดทาง Facebook ของรายการเราด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วไปมูให้เห็งกับเฮียทรงและอาจารย์มงคลให้ได้นะครับผมไปกันครับ